สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero อีกเช่นเคยนะครับเราจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวให้ครบของ chapter ที่ 2 ด่านที่ 3 กันนะครับ โอเคครับ เราไปดูในตัวด่านกันนะครับ ว่าจะมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างนะครับ โอเคครับ ในด่านนี้ครับก็จะมี 3 ภารกิจให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ภารกิจในด่านนี้จะค่อนข้างแตกต่างหน่อยนะครับ ตรงที่ภารกิจแรกนะครับ เขาบอกว่าให้เราลงโดยใช้ตัวละครฮีโร่นะครับที่มีมากกว่า 2 ดาวนะครับ โดยที่ดาวของฮีโร่นะครับจะขึ้นอยู่กับตัว skin ของชุดนะครับเห็นไหมครับ ของผมก็จะมีไนติงเกล2ดาวนะครับ จูเลียที่เป็น 4 ดาวนะครับ แล้วก็เฮเลนจะเป็น 3 ดาวนะครับ โดยที่ดาวพวกนี้จะมาจาก skin ชุดเรานั่นเองครับว่าชุดเราเป็นกี่ดาวนะครับ ภารกิจที่ 2 ก็คือนะครับให้เราใช้ตัวละครไนติงเกลนะครับอยู่ในทีม line up นะครับ แล้วก็ภารกิจที่ 3 นะครับ จบภายใน 15 turn นะครับ โอเคครับ เราเข้าไปดูในตัวด่านดีกว่าครับว่าในด่านนี้มีอะไรให้เราทำบ้างครับ โอเคครับ ตอนนี้แล้วเข้าสู่ตัวด่านกันแล้วนะครับ ในด่านนี้นะครับเหมือนจะมีบอสเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเหมือนบอสตัวนี้นะครับจะไม่มี part break ให้เราตีนะครับ จะเหมือนกับลูกน้องทั่วไปครับ แค่ว่ามีแค่ตัวเดียวแล้วก็
狩りの時間だ。
เลือดค่อนข้างเยอะครับ โอเคครับ เราไปตีกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
怪我人はどこですか？頑張るぞ。
มันยืนประมาณนี้เนาะ มานี้ละกันครับ
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
ตีพาร์ทไป
えい。
はっやっ。
โอเคครับ เวลาบอสตีนะครับ เวลาบอสเดินชนเราครับ มันจะกระเด็น มันจะผลักเราออกมานะครับ
頑張るぞ。
เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงครับ เวลาเดิน เราสามารถดูได้นะว่าเวลาบอสตีมันตีแบบไหนนะครับ โดยการที่กดไปที่ตัวละครนะครับ มันจะบอกนะว่าอย่างเช่นนี้ครับ ที่ผมกดไปที่ตัวบอสนะครับเขาจะบอกว่าตีข้างหน้า2ช่องนะครับ ข้างหลัง2ช่องก็จะบอกช่องเดินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับนะเพื่อ
怪我人はどこですか？
ショータイム。
ไม่ให้โดนตีนะครับ
決着をつけるわ。
มานี้นะครับ
えい。
บอสน่าจะเดินลงมาข้างล่างนะครับ
はっやっ。
โอเค ลงมาข้างล่างจริงด้วย โอเคครับ บอสเขามี ulti แล้วเดี๋ยวเรา
ショータイム。
Yes sir。
เดินหลบดีไหม หรือจะรับดีครับ
ショータイム。
เดิน
Yes sir。
น่าหลบสักหน่อยก็ได้ ยื้อเวลานะครับ
痛みは
ไม่ให้บอสเขา ulti นะครับ
生きている証です。
決着をつけるわ。
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เราจะเดินอยู่ประมาณนี้นะครับ
はっやっ。
เนี่ยบอส ulti ไปแล้วครับเหมือนจะ ulti ไม่โดนนะครับโอ้แล้วก็ผลักเราออกมากระเด็นช็อตเมื่อกี้ครับบอสตีเราตอนนี้นะครับตัวละครซาร่าเราครับติดสถานะตึงนะครับทำให้ตัวละครเราไม่สามารถเดินได้นะครับ
頑張るぞ。痛みは
เพราะงั้นเราก็ต้องยืนรับไปนะครับ
生きている証です。ショータイム。どんな任務であっても
แต่ว่าน่าจะจบภายใน
この手で勝利に導怪我人はど。ショータイム。えい。
turn นี้แหละผมว่า โอเคครับในตัวด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ drop อะไรอีกแล้วเช่นเคยนะครับ สงสัยผมต้องเข้าวัดทำบุญแล้วนะครับเนี่ยโอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนในด่านหน้านะครับจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ